สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเรามาพบกันอีกแล้วนะคะใน EP นี้เป็น EP ที่4นะคะยูนิตที่4แล้ววิชาภาษาอังกฤษสถานประกอบการ English for the workplace นะคะวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคราวที่แล้วนะคะครูขอย้อนกลับไปนิดนึงเราเรียนเรื่อง talking on the phone นะคะเกี่ยวเรื่องการรับโทรศัพท์เมื่อมีการรับโทรศัพท์แล้วนะคะเราก็จะต้องมีการทำอะไรคะจดโน้ตนะคะ talking taking note นะคะอันนั้นเรา talking ไปแล้วอันนี้ taking นะคะเห็นไหมคะการจดข้อความที่รับฝากทางโทรศัพท์ช่วยฝึกฝนผู้เรียนให้สามารถพัฒนาการฟังนะคะ,นะะการฟัง listening การเขียน writing และจับใจความเป็นภาษาอังกฤษให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นเห็นไหมคะ,ะนะะักเรียน มือซ้ายนะคะมือซ้ายรับโทรศัพท์มือขวาจดโนต้ตนะคะเขาเรียกว่าโนต้ตเป็นการบันทึกข้อความนั่นเองการใช้ภาษาในการจดโนต้ตในสถานประกอบการเป็นการฝากข้อความคราวที่แล้วนะคะที่เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องการรับโทรศัพท์ข้อความนะคะภาษาอังกฤษก็คือ message นะคะ message การที่เราจะจดโนต้ตนะคะคําว่าโนต้ตหมายถึงข้อความที่สั้นๆไม่ต้องยาวมากนะคะ Can I speak to Sam please นะคะขอพูดคุณแซมได้ไหมคะ Can I have your name คุณที่รับโทรศัพท์นะคะรับสายก็จะบอกว่าขอทราบชื่อคุณค่ะ Can I have your phone number please ขอหมายเลขโทรศัพท์ด้วยนะคะเวลาที่ถามนะคะคุณที่ถาม Can I speak to Sam please คุณที่ตอบนะคะ I'm sorry he asked to lunch ขอโทษค่ะเขาออกไปทานข้าวของวันค่ะ คุณ uh, โทรมา can i have your name is silima silima uh, รับสายค่ะ can i have your phone number please ขอหมายเลขโทรศัพท์ของคุณด้วยค่ะแล้วเขาก็ตอบมาอย่าลืมนะคะเวลาที่เราจะพูดตัวเลขนะคะเราจะพูดเป็นทีละตัวนะคะ zero two zero three นะ mm hmm. five seven two one five mm hmm. นะคะเราจะไม่พูด ยาวๆนะคะเราจะพูดทีละตัวนะคะสั้นๆเพื่อให้ได้ใจความนะะ Listen and repeat ฟังนะคะจริงๆแล้วเนี่ยนักเรียนฟังที่ครูพูดเขาจะย้ำการฟังเมื่อนักเรียนฟังมากๆเนี่ยนักเรียนก็จะจดจำได้ Repeat นะคะ Repeat ก็คือซ้ำๆฟังซ้ำๆนะคะเดี๋ยวครูจะพูดสองครั้งนะคะ How can I help you How can I help you มีอะไรให้ช่วยไหมคะนะคะช่วยเหลือนะคะ help คำนี้นะคะ Could I speak to Mr. Brown please Could I speak to Mr. Brown please เรียนสังเกตนะคะเวลาที่ครูพูดเนี่ยเเราจะมีขึ้นๆลงๆนะคะเวลาที่เราขึ้นนั่นคือเครื่องหมายคำถามนะคะเป็นคำถามเราต้องทำเสียงขึ้นนะคะ Who's Calling please เออไม่ทราบว่าใครโทรมาคะ Who's Calling please นะ Calling โทรมานะคะ please Sorry I didn't catch your name Sorry I didn't catch your name ขอขอโทษน,นะคะเออชื่อนี้ไม่มีะคะไม่มีชื่อนี้นะคะ I will try and put you to I will try and put you t o เขาจะพยายามนะคะดิฉันจะพยายามต่อสายให้นะคะ would you like to call back would you like to call back จะให้โทรกลับไปไหมคะเห็นไหมคะนักเรียนครูบอกแล้วว่าเวลาที่เรารับโทรศัพท์นะคะภาษาไทยกับภาษาอังกฤษคล้ายกันเรานึกถึงภาษาไทยบทสนทนาภาษาไทยนึกถึงบทสนทนาภาษาอังกฤษจะเหมือนกันในกรณีที่ ออคนออที่เขาต้องการจะคุยด้วยไม่อยู่เราก็ต้องบอกเขาว่าให้ถูรก,กลับไปไหมนะคะ Would you ask him to call me back when the shipment a r r i v e อ,อดิฉันจะถามเขานะคะว่าจะให้ถูรก,กลับไหมเวลาที่เขากลับมาแล้วจะให้ถูรก,กลับไปนะคะมีเครื่องหมายคำถามด้วย Would you ask him to call me back when the shipment a r r i v e นะ จะให้เขาโทรกลับมาหาฉันด้วยนะคะเวลาที่เขากลับมาแล้วบอกเขาด้วยนะคะ Certainly อ๋อได้แนะ่นอนคุณจิคิ e มี your number please ขอ,อได้ค่ะเอ,อ่อคุณจากรุณาให้หมายเลขโทรศัพท์ได้ไหมคะ Thank you your h e ิลนะคะ k you for your h e ิล Thank you for your help นะคะอันนี้ help นะคะ H-A-L-P ขอโทษด้วยค่ะอันนี้อาจจะผิดไปนิดนึงขอบคุณนะคะในการช่วยเหลือครั้งนี้ Our shipment will be postponed นะคะค่ะนักเรียนสังเกตดูนะคะคำว่า Our shipment will be postponed นะคะการจัดส่งนะคะอันนี้อาจจะต้องเลื่อนออกไปนะคะ postpone การจัดส่งของเราอาจจะต้องเลื่อนออกไป เป็นประโยคที่ออที่บางทีเนี่ยบริษัทนี้อาจจะเป็นบริษัทขนส่งนะคะอาจจะต้องเลื่อนออกไปสักอย่างหนึ่งนะคะต่อไปข้อ2ประโยคขอร้องแบบสุภาพเห็นไหมคะนักเรียนกูบอกแล้วนะคะคำว่าสุภาพนักเรียนสังเกตว่าจะมีคําว่า please เสมอนะคะเป็นคําขอร้องคําสุภาพ may I speak to Mr. Nade please ขอพูดสายกับคุณณเดชได้ไหมคะ เพราะฉะนั้นคนที่รับโทรศัพท์ก็จะตอบว่า yes I will transfer your call ได้ค่ะฉันจะโอนสายให้ดิฉันจะโอนสายให้นะคะ Can I leave a message เห็นไหมคะ message แปลว่าข้อความฉันขอฝากข้อความได้ไหมคะ s e r a i n l y ได้ค่ะ Would you like to leave message คุณจะฝากข้อความไหมคะวลาที่เขาเโทรมาอาจจะไม่เจอตัวคนที่จะพูดด้วยเพราะฉะนั้นเราจะตอบว่า yes please จดข้อความด้วยได้ค่ะ Would you like me to take n o t e คุณต้องการให้ฉันจดข้อความคุณไหมได้ค่ะ Yes please นะคะเห็นไหมคะมีคำว่า Yes please ตลอดเลยนะคะต่อไปให้เราทำอะไรคะ Study the following vocabulary and phrase ให้เราศึกษานะคะวลีต่างๆหรือคำศัพท์เหล่านี้ไว้นะคะนักเรียนจะได้จำแม่นๆนะคะ Vocabulary ก็คือคำศัพท์ to cast person name ต้องจำชื่อบุคคลให้ได้นะคะจำชื่อบุคคลให้ได้ to be busy นะคะ to be engaged เขากำลังยุ่งอยู่นะคะไม่สามารถรับทัวท์สักได้ to hold the line น,ะะนี่สำคัญนะคะ hold the line ถือสายรอนะคะถือสายรอสักคู่ to leave a message ฝากข้อความไว้นะคะได้คำหลายคำแล้วนะคะ to be free ตอนนี้ว่างอยู่ Urgent มีเรื่องด่วน upcoming ที่จะมาถึงสิ่งที่จะมาถึง to be d e l a y ทํทำให้ล่าช้า to call someone back ให้โทรกลับนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะ to cast p e r s o n name to be busy to hold the line to leave a message to be free urgent upcoming to be d e l a y to call someone back นะคะไม่ยากเลยนะคะ นะคะคำเหล่านี้นะคะไม่ยากมากเลยนเรียนกลับไปทบทวนนะคะคำศัพท์เหล่านี้นะคะส่วนใหญ่เราจะต้องเน้นคําศัพท์แล้วนักเรียนจะสามารถทําได้เห็นไหมคะเราฟังฟังเสร็จจดนะคะถ้าไม่จดก็ใช้คอมพิวเตอร์บันทึกนะคะในยูนิตที่4นะคะก็ให้นักเรียนทําแบบฝูกหัดในแบบฝุกหัดนี้ก็จะบอกว่าให้นักเรียนโจด นะคะข้อความเมสเซจต่างๆที่ออทางผู้โทรมาบอกว่าให้เราจดนะคะอันนี้เป็นการฝึกทักษะให้นักเรียนเรียนรู้เพราะฉะนั้นในยูนิตที่4นี้ t l l k n n Notes นะคะ EP 4นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดนะคะจดจำคำศัพท์ไว้เยอะๆนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกับ EP ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ